เมื่อผมต้องช่วย TVMAN ที่เป็นผู้ชายโดนแปลงเพศเป็น TV WOMAN ที่เป็นผู้หญิง และจะกลับมาเป็นผู้ชายเหมือนเดิมได้หรือไม่ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิมองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยร้านหนังสือเปิดใหม่ไหนลองเข้าไปอ่านซิโอ้มีอาหารให้กินด้วยแฮะร้านหนังสือที่มีอาหารโอ้ อ้าว TV Man สวัสดีครับมาทำอะไรครับเนี่ย
สวัสดีฉันมาหาหนังสือหาความรู้ให้ตัวเอง
โอ้มาหาความรู้เหรอครับอ๋อคือผมก็มาหาหนังสือครับเอาหนังสือการ์ตูนไหมครับ
นายมาหาเกี่ยวกับเรื่องอะไร
อาหารหนังสือการ์ตูนครับอยากอ่านหนังสือการ์ตูน
โอ้ยนายนี่ไม่หาความรู้เลย
เอ้ยคุณ อยู่ไหนมีทีวีให้นั่งดูด้วยเห็นไหมดู
ไหน
นี่
โอ้
ก็คือเราอ่านหนังสือเราหยิบหนังสือมาอ่านแล้วก็ดูทีวีไปไงใช่ไหมครับคนทีวีแมน
แล้วมันจะมีสมาธิเหรอ
โอ้ยคุณจะไปอะไรหนังสือการ์ตูน เฮ้ยหนังสืออะไร อะไรอะสักวันหนึ่ง TV Man ฮะคุณ หนังสืออะไรไม่รู้อะ
อะไร ไหน
เนี่ยมันเขียนว่า TV Man แม่เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก่อนสักวันหนึ่ง
เอามาอ่าน หน่อย
TV Man บางรายจะถูกเปลี่ยนร่างเป็น TV Woman โดยไม่มีสาเหตุก็คือจากผู้ชายจะกลายได้เป็นผู้หญิงเองคุณ
บ้าหรือเปล่า
เอ้าก็ไม่เขียนอ่ะคุณเชื่อไหมล่ะ
มันจะมีอย่างนั้นได้ไงโอ้ไร้สาระ
เอ้าคุณลองอ่านดู คุณเป็น TV Man ใช่ไหมคุณเป็นผู้ชายใช่ไหมเนี่ย
เออ
ก็เขาบอกว่าสักวันหนึ่งเหมือนมันจะอัปเกรดร่างมั้งครับมันกลายเป็นผู้หญิงอ่ะอันนี้จริงไหม
ไร้สาระ ไร้สาระทิ้งไปหนังสือหลอกเด็กไปแล้วหงุดหงิดว่ะเจอหนังสือหลอกเด็กใช้ไม่ได้เอ้ยหงุดหงิดไปว่ายน้ำแก้เครียดดีกว่าว่ะ
โอ้ย อ้าวคุณครับ
คะ
มีอะไรกินบ้างครับ
คุณลูกค้าอยากกินอะไรคะ
อยากกิน
เรามีเบอร์เกอร์แนะนำนะคะ
อ๋อเบอร์เกอร์แล้วเหรอครับผมกินเบอร์เกอร์จนเบื่อแล้วอ่ะก็ได้ครับเบอร์เกอร์ก็ได้
พอดี มา มาใหม่ค่ะ
ไหนครับเบอร์เกอร์แต่ผมไม่มีตังค์อ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะถือว่าเป็นลูกค้า
โอ้ขอบคุณครับ เฮ้ยน้อง
อ่ะอ่ะไอพี่
น้องพี่ อ่านหนังสือนี้เจอลองเอาไปอ่านไหม
หนังสืออะไรอ่ะ
หนังสือ TV Man
สักวัน TV แมนของบางรายถูก
คือน้องเชื่อไหมพี่เชื่อนะพี่เชื่อ
อะไร
ลองอ่านดูเชื่อไหม
อะไรคือทีวีแมนอ่ะ
ก็มนุษย์ทีวีอ่ะเขาจะกลายร่างน้องเชื่อไหม
ทีวีแมนมีอยู่จริงเหรอนี่ก็เป็นนิทานหลอกเด็กอีก
โอ้
โอ้ยน้องเอามาน้องมาน้องเชื่อไหม
ไอ้
ไม่เชื่อก็ได้
เออ
โอ้ไอ้หนูช่วยลุงหน่อย
ลุงเชื่อไหมครับลุง แป๊บนึงครับลุงอ่านหนังสือก่อนครับ
โอ้ย โอ้ยอะไรไอ้แป๊บหนึ่งมันคืออะไรอ๋อสมุด
ลุง
นี่แกบ้าหรือเปล่าลุงตาบอด
อ๋อลุงตาบอดผมนึกว่าลุงใส่ลุงใส่แว่นหรือเปล่าลุงเอามาเอาผมไปแล้ว
หนูอยู่ไหนอ๋อโอเคเอาไป
อะไรเหรอตบลุงเลยไปนะครับลุงตาบอดเหรอ
โอเค อ่ะ โอ้ยช่วยลุงหาเหรียญหน่อยสิ
ลุงหาอะไรครับ เหรียญผมยังหาเหรียญผมยังไม่มีตังค์ติดตัวเลยครับ
ลุงจำได้ว่าลุงทำตังตก
แถวไหน
ไม่รู้แถวไหน
โอ้ยลุงผมไปแล้วน้องฝากดูแลลุงด้วย
ฮะ
ไป
ดูแลใครลุงไหนเนี่ย
ดูแลลุงคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
หัวมีตังค์สัก10 บาทไหม
อยู่ทางนี้
เอ้ยลุงเอ้ยไปว่ายน้ำดีกว่าเห็น TV Man เขาไปว่ายน้ำเราก็ไปว่ายน้ำด้วยดีกว่าไปดีกว่าเรา นี่ไงสระว่ายน้ำเข้ายังไงนะเอ้าคุณมาว่ายน้ำเหรอผมก็มาว่ายน้ำ
ก็ใช่ฉันมาว่ายน้ำ
ผมก็มาว่ายน้ำครับไปว่ายน้ำกันเถอะไปเอ้ยแต่ผมไม่มีตังค์อ่ะโอนครับกี่บาทครับค่าเข้า
เออว่ายน้ำ เอ้า
ว่ายน้ำเหรอจ๊ะ
ใช่ครับ
ค่าเข้า20 บาทจ้า
ผมไม่มีตังค์คุณยืมตังค์หน่อยจ่ายให้ผมหน่อย
อะไร อะไรเนี่ยนายมาว่ายน้ำแต่นายไม่เตรียมตังค์มา
ผมยืมตังค์หน่อย
คืนด้วยดอกเบี้ย80%
เอาเถอะ
กี่บาทนะครับ
20 บาทจ้า ขอบคุณจ้า
ไปกันเถอะ
เข้าได้เลย
ห้องน้ำไปทางไหนอ่ะอันนี้ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำชายไปคุณเปลี่ยนชุด
อะไรเปลี่ยนชุดป้าอะไร
เอาทำไมอ่ะไม่เปลี่ยนชุดอ่ะ
ไม่เปลี่ยน
ผมก็ไม่เปลี่ยน ไปกันเถอะครับนี่คุณ
อะไร
TV Man ว่ายน้ำได้ด้วยเหรอ
ว่ายได้ดิทำไมจะได้ว่ายไม่ได้นี่นายแบ่งชนชั้นเหรอ
ผมผิดเองไง
เอ้ยเล่นน้ำดีกว่าอิอิอิ
โอ้โหทำไมได้น้ำอย่างนั้นล่ะเฮ้ยคุณ
อะไร
เอาเปล่าครับทำไมคุณเสียงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มีอะไรนักหนา
ไม่มีอะไร
ก็เสียจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
นั่นเดี๋ยว
พี่จายครับพี่จาย
มีอะไร
เอาน้องตามมาทำไม
สนใจฮอทดอกไหมครับฮะตามมาอะไร
ไอ้น้องขอหอดอกหน่อยพี่อยากกินอ่ะ
อันละ20ครับ
คุณ TV Man จ่ายให้ผมหน่อย
อะไร
ขอยืมตังค์หน่อย 20 บาท
ยืมตังค์อีกแล้ว อันนี้
อันละ20มีโปรโมชั่นสองอัน 20
นี่ไงน้อง TV Man ไหนปะตัวจริง
เฮ้ย TV แมน
เอ้ยพอดีฉันรวยเอาไป
นะ ผมเคยเจอพี่ด้วยเหรอ
ก็พี่ก็เจอน้องเมื่อกี้ไง
พี่เจอใครจะบอกว่าเจอฝาแฝดผมอ่ะ
เอาฝาแฝดเหรอเอาน้องมีฝาแฝดด้วยน้องไป
เออ ใช่
คือเพื่อนน้องน้องน้องอีกคนนึงอ่ะเขาไม่เชื่อเรื่อง TV Man ไงน่ะ
อ่า
TV Man มีอยู่จริงเห็นไหมแล้วนี่เอาไปอ่านดูเขาบอกว่า TV Man มันกลายร่างเป็นผู้หญิงได้น้องเชื่อเรื่องนี้ไหมพี่เชื่อเลยนะแบบหนังสือเขียนมาเองเลยแต่ไอ
ไหน
TV Man นั่นอ่ะมันไม่ยอมเชื่อนี่ลองอ่านดู
ไหน มันเป็นได้เหรอ
อะไรนายเรื่องหลอกเด็กอีกแล้วเหรอ
ฮะ
มันเป็นได้เลยเหรอ
เป็นได้
ทำไมนายชอบเล่าเรื่องเด็กหลอกเด็กให้ฟังเนี่ยไม่เข้าใจ
คุณไปว่ายน้ำเถอะไหน
พี่ทีวีพี่ TV Man มีเซลล์เดียวกับปลาดาวเหรอเป็นเพศได้
พี่ก็ไม่รู้
เอาฮอทดอกไหมพี่หรือเอาฮอทดอกไหมพี่
เอาครับเอาพี่ให้1,000เลยเฮ้ยอะไรของนายเนี่ย
โอเคครับเอา
คุณเป็นอะไรเนี่ย
ตังค์เข้าเขาไปแล้ว
เอาฮอทดอกมาเร็ว
โอเคครับผมให้หมดเลย ขอบคุณครับผมไปก่อนละ
ทำไมนายชอบเล่าเรื่องหลอกเด็กให้เด็กฟังเนี่ยเดี๋ยวเด็กเขาก็ไปเชื่อไปผิดอีก
ผมไม่ฟังคนละ ผมไม่ฟังคนละไม่หนังสือเขาเขียนมาหนังสือเราต้องเชื่อหนังสือคุณมันไม่มีหนังสืออะไรแบบข้อมูลปลอมๆหรอก
แล้วถ้าหนังสือบอกว่านายบินได้อะ
ว่ะไม่แต่ผมเชื่อก็เนี่ยมัน TV Man
โอ๊ยไร้สาระ
เอาไปซื้อของดีกว่าแน่โอ้ตรงนู้นมีร้านขายของด้วยคุณอยากโอ้ยอย่าบังสิคุณครับอยากซื้อของครับ
ค่ะเอาอะไรดีคะ
เอา เราซื้อของกินอย่างเงี้ยไม่เอาแล้วครับ
ผมขอข้าวมันไก่หนึ่งอันครับ
ก็ ทางร้านเรามีแต่เบอร์เกอร์ค่ะ
โอ้ยร้านกากร้านไม่ได้เรื่อง
เอ้ย
เอ้ยเปลี่ยนใจดีกว่า
เอาเมาอะไรครับ
เอาชีสบอล
เอาอะไรดีคะได้ค่ะ
เอาอะไรนะครับ
แล้วคุณผู้ชายอีกท่านนะคะ
เอาผมไม่เอาครับ
ชีสบอล
โอเคค่ะได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
คุณเอาอะไรนะชีสบอล TV Man กินชีสบอล
กินได้แป๊บนึงนะแป๊บนึง
อะไรเฮ้ยคุณเป็นไรเฮ้ยเป็นไรคนเฮ้ยเอา กลายเป็นผู้หญิงเดี๋ยว
ฮะ
TV Man เฮ้ยเสียงเหมือนผู้หญิงเลย
อะไร
อ้าวแล้วคุณผู้ชายคนเมื่อกี้หายไปไหนคะ
อะไรเฮ้ย
เอ้าคนนี้ไงครับนี่ไง
ฉันเอง
เอ๊ะใช่เหรอ
เฮ้ย
ใช่เอ้าแปลงร่างได้ไงอ่ะ
TV Man จะเปลี่ยนร่างกลายเป็น TV Woman โดยไม่มีสาเหตุเอ้าคุณคือคนเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมที่สั่งชีสบอลน่ะ
ใช่ฉันเองใช่ใช่แล้วฉันเอง
อ้าวทำไมเป็นผู้หญิงอ่ะ
ไม่รู้เอ้าแปลงร่างได้ไงอ่ะ
เอ้าเอาไงอ่ะแล้วคุณทำไงอ่ะคุณจะทำไงต่ออ่ะเอ้าคุณชีส
อ้าว อืม
ไม่คะ
บอล ขอชีสบอลหน่อยมีไหมครับ
ค่ะ
นี่ชีสอ๋อนี่พายนี่เอาพายก็ได้ครับ เนี่ยคุณใช่คนเมื่อกี้แน่ๆใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้เราควรสั่งชีสบอล
เฮ้ยมันแปลงร่างได้จริงเหรอนี่ไงผลของการไม่เชื่อเอ้ยไอ้ลุงนี่ ผลของการไม่เชื่อไงผมบอกแล้วว่าหนังสือมันเป็นจริงนี่เห็นไหมเนี่ยลองเอาไปอ่านดูเนี่ยทำไมคุณไม่เชื่อคุณบอกว่าไร้สาระเห็นไหม
เฮ้ย
แล้วสรุปคุณจะกลับเป็นไอ้ตัวผู้ชายไงอะ
ไม่รู้ไม่เคยแปลงร่างเป็นผู้หญิง
หรือว่า อ้าวหรือว่าต้องแบบนี้ตลอดชีวิต
อุ้ยไม่เอาอ่ะ
ต้องเป็นแบบนี้ตลอดชีวิตแน่เลยวา
ไม่เอา
ยไม่เชื่อหนังสือเองเอ้าหนังสือผมหาย
ไปซื้ออาหารไปซื้ออาหาร
เฮ้ย
เอ้ยโย่เพื่อนมาไงอ่ะ
เออใครอ่ะ
ฮะ
อ้าวเพื่อนนายไง
ใครอ่ะ
ใครนายรู้จักไหม
ไม่เคยมีเพื่อนเป็นผู้หญิงนะ
นายรู้จักไหม
อ้าว
จะรู้จักได้ไงก็มาพบนาย
อ้าว
ไม่เคยเป็นเพื่อนเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
ใช่บริษัทเราไม่มีเลย
แกเป็นใคร
สรุป เอ้ยคุณเป็นเพื่อนกันปะเนี่ยเฮ้ยคุณ
เป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนสนิทกัน
เขาบอกว่าเป็นเพื่อนคุณอ่ะ
อยู่ด้วยกันมานานแล้วเนี่ยจำไม่ได้หรือไง
ฮะ
นะใครอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเขาบอกว่าอันเนี้ยเขาเคยเป็นผู้ชายครับอยู่ๆก็กลายร่างเป็น
อยู่ด้วยกันมานาน
TV Woman นะกลายเป็นผู้หญิงครับเนี่ยเพื่อนคุณ
ฮะ
ฮะ
เนี่ย
ใช่เพื่อนกัน
ใช่เหรอ
เพื่อนกันเนี่ย
ใช่
นั่นสิ
อ้าวคุณไม่เชื่อเหรอเขาแปลงร่างเป็นผู้หญิงจริง
เออ
เอ้ยไม่ต้องพาไปสำนักงานละ
ไปไป
เออไปสำนักงานดีกว่าพาไปสำนักงานเลยต้องให้ตรวจสอบเผื่อจะเจอตัวปลอม
เราต้องไปแล้ว พาไปให้บอสดูเลย
ต้องไปหาบอสเลยเหรอครับแน่คน
ใช่ใช่
คุณอยู่ไหนเนี่ยเขาไม่เชื่อคุณอ่ะ
ที่นี่ ก็ต้องลองไปตรวจสอบดูอะฉันเป็นจริงๆเมื่อกี้นายก็อยู่กับฉันเนี่ย
แต่ แล้วก็ผมบอกแล้วไงก็ผมช่วยอยู่นี่ไง
เฮ้ยทำไง
ก็ผมช่วยอยู่ว่า ว่าแปลงร่างอ่ะมานี่สิ
โอ๊ย
ออกเดี๋ยวไปสำนักงานทำไมเขาไม่เชื่อคุณแล้วคุณต้องเข้าห้องน้ำไหนนะห้องน้ำผู้ชายหรือห้องน้ำผู้หญิงเนี่ย
<laughs> สิ เป็นผู้ชายก็ต้องห้องน้ำผู้ชาย
ไม่แต่ ไม่อย่าพึ่งไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงอ่ะ
ก็เป็นผู้ชายเข้าห้องน้ำผู้หญิงทำไม
ครับโอเคไป ถึงแล้วเหรอ
บอสครับบอสบอสครับ
เออเอออะไร
มีคนอ้างว่าเป็นคนในองค์กรแล้วครับเนี่ยคนเนี้ย
อ่ะ
เจอไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้อ้าง ฉันไม่ได้อ้างฉันเป็นคนที่นี่จริงๆไม่ได้อ้างทำงานที่นี่
อ้าวทำไมวะ
เขาบอกว่าเขาทำงานที่นี่ครับเขาเป็นเพื่อนกันด้วย
เลย ใช
ที่นี่ไม่เคยมี
่
ไม่เคย
พนักงานผู้หญิง
ตอนแรกฉันเป็นผู้ชายฉันเป็นคนที่นี่จริง
อ้าว
ไม่เชื่อไหนบอกรหัสของนายมาสิ
ๆเนี่ยโต๊ะทำงานฉันเนี่ยไปดูไปดูฉันนั่งตรงนี้จริง
ไหน
ไหนตรงไหน ตรงไหน
เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยฉันนั่งทำงานตรงนี้ทุกวัน
เขาบอกว่าเขานั่งตรงนี้ครับ
บ้าหรือเปล่ามันไม่เคยเฮ้ยไม่มันมีผู้ชายนั่งตรงนี้นะเว้ยไม่ใช่ผู้หญิง
ฉันจริงๆตอนแรกฉันเป็นผู้ชายไงอยู่มันก็แปลงร่างกลายเป็นผู้หญิงเฉยเลย
เอา
บ้าหรือเปล่ามันก็มีแค่เรื่องนิทานหลอกเด็กแค่นั้นแหละ
อย่าเถียงกันครับอย่าเถียงกันเอา
ใช่ใช่ใช่ไหมบอส
แล้วคุณจะเอาไงครับคนที่เขาเป็นพนักงานคุณ
ไม่ รู้แล้วจะต้องทำยังไงนี่ตามมานี่
อ้าว
บอสปรับลำโพงกันครับบอสเสียงไม่เข้ากับตัวเลยครับบอส
โอ้ย บอสตัวใหญ่
เดี๋ยวสักครู่นะไปนั่งรอด้านหน้าเลย
เออ
อ้าวคุณนั่งรอเลยนั่งเลยนั่งเลยเขาไม่เชื่อว่าคุณเป็นคนของที่เนี่ยเขาไม่เชื่อ
เออไม่รู้ต้องทำไงนะเนี่ยฉันตกงานแน่เลย
เนี่ย อันเนี้ยเพื่อนคุณนะ
ฉันเป็นเพื่อนนายทำไมจำกันไม่
ผมไม่มี
มาแล้วมาแล้ว
ได้
ผมไม่มีเพื่อนเป็นผู้หญิง
โอ้ย
ยังไงยังไงครับ
โอ้ยตรงนี้ไม่มีโต๊ะอีกสักครู่ นี่ไงเซ็นซะแล้วออกไปจากที่นี่
โอ้ยฉันเป็นผู้ช
อ้าว
ไม่สิ
าย ไล่กันแบบนี้เลย
ไม่สิ มันไม่ได้เป็นพนักงานนี่หว่านั้นออกไปนู่นตรงนู่น
โอ้ย
โดนไล่ออกแล้วเสียใจด้วยนะครับ
เออ
เฮ้ผมว่า
ไอ้เอ้ยอีกคนเลยจะไปไหนอะเวลาเข้างานแล้วเว้ย
ไปทำงานในบอสผมไปนี้ผมไปล่าอีกคนกันอีกคนมันหายไปไหนไม่รู้
คุณก็ไม่มีงานทำมาดิ
นั่นก็ออกไปไกลๆ
อืม
โอเค
บอสใจร้าย
ไอ้พนักงานจอมปลอมไปแล้วเว้ย
อุ้ยไอ้แก่
อะอะไร
เฮ้ย
ไม่มีไร
คนผมมีวิธีนะผมว่าเราต้องไปที่ห้องสมุดเมื่อกี้แล้วก็ไปหาวิธีไงให้กลับไปเหมือนเดิมผมว่ามันมี
เออ ทำไงอ่ะ
ไปห้องสมุดกัน
เอาไป
ถึงแล้วคุณมานี่เร็วมานี่เร็วผมว่ามันมีวิธีกลับเป็นผู้ชายอยู่นะครับ
ทำไงอ่ะ
เฮ้ยพี่ชาย
ไหนหนังสืออยู่ไหนหนังสืออ้าวอยู่หนังสืออยู่นี่เหรอ
ไอ้นี่
ว่าไงนะเนี่ยน้องเขากลายเป็นผู้หญิงแล้ว
นะ ไม่ใช่เขาเป็นผู้หญิงอยู่แล้วเหรอ
ไม่ตอนแรกฉันเป็นผู้ชาย
เดี๋ยวผมอ่านเอ้าอ๋อไม่มีหน้าต่อไปครับมีหน้าต่อไปผมว่าคุณโล่งใจได้มันน่าจะมีวิธีครับโล่งใจได้ครับโล่งใจได้
เฮ้ย ไหนอ่ะ
อ้าวโล่งอ่ะโล่ง
อ้าว
โล่ง
แล้วฉันต้องทำยังไง
แป๊บนึงครับผมว่ายังไม่มีเยอะยังไม่หมดครับเผื่อมีครับคือทำใจดีๆไปครับว่ากลับเป็นได้ครับอุ้ยหน้า9ยังไม่มีหน้า10เฮ้ยนี่ไงคุณมีวิธีกลับเป็นผู้ชายคือไม่มีเอ้า
อ้าวเฮ้ย
งั้นครูก็
พี่ชายพี่ชาย
ครับ
พี่เห็นฝาแฝดผมไหมเห็นพี่ชายฝาแฝดผมไหม
อ๋ออยู่ที่สระว่ายน้ำครับอ้าวงั้นคุณก็อยู่ล่างนี้ไปกันผมไปแล้ว
ไปเล่นน้ำก็ไม่บอกก็
อ้าวเฮ้ยกลับมาช่วยกันก่อน
ไปแล้วผมไม่รู้วิธีเว้ยเอาหนังสือไปด้วยอะงั้นคุณก็อยู่ล่างนี้ไปกันผมไม่รู้จริงๆผมขอโทษ
เฮ้ย เฮ้ยกลับมาช่วยโอ้โห
ไปแล้ว
โอ้ย
ใจดำใจร้าย
ลุง